เอาละครับสำหรับทีมชาติไทยนะครับในการแข่งขันซีเกมนัดแรกผ่านไปแล้วนะครับด้วยฟอร์มโหดถล่มติมอร์ไป หกหนึ่ง แต่ต้องบอกเลยนะครับว่านัดที่สองเนี่ยของจริงเจอกับสิงคโปร์ครับสิงคโปร์เนี่ยมาดีแน่นอนนะครับในการแข่งขันซีเกมครั้งนี้นะครับและทีมชาติไทยของเราเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าล่าสุดเดี๋ยวจะมีการปล่อยตัวนะครับนักกีฬากลับเข้าสู่สโมสรอีกครั้งหนึ่งเพราะโปรแกรมมันห่างกันเหลือเกินนะครับนัดที่สองเนี่ยเราเล่นกันวันที่สิบเอ็ดนั่นเองนะครับพอวันที่สิบเอ็ดจะลงแล้วเนี่ยโอ้โหนี่มีเวลาอีกหลายวันเลยนะครับเพราะว่าโปรแกรมที่สิงคโปร์เนี่ยจะต้องมาเล่นคั่นกับเราก่อนเนี่ยนะครับก่อนที่จะไปถึงเกมที่ต้องเจอกันเองเนี่ยมันมีเวลาพอสมควรนั่นเองทีมชาติไทยของเราครับไปเล่นเกมแรกเสร็จแล้วกลับไปเล่นสโมสรแล้วก็กลับมาเล่นทีมชาติแล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปกับสโมสรอีกรอบหนึ่งนะครับต้องบอกเลยครับว่าตรงนี้เดี๋ยวมาติดตามกันได้พร้อมกับ line up ที่คาดว่านัดหน้าจัดหนักจัดเต็มใส่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับสิงคโปร์ล่ะครับแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทัพทีมชาติไทยแล้วก็ช่องของเราโดยการกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ครับต้องบอกเลยครับว่าโค้ชวังเนี่ยลงสนามฝึกซ้อมกันอย่างต่อเนื่องนะครับฟุตบอลทีมชาติไทยชุดซีเกมทำการฝึกซ้อมนะครับต่อเนื่องเลยไม่พักนะครับในการแข่งขันซีเกมครั้งนี้ก่อนการฝึกซ้อมเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าพี่วังเนี่ยก็ให้นักเตะเนี่ยผ่อนคลายรีแลกซ์นะครับไม่ได้เน้นในเรื่องของพละกำลังหรือใดๆมากมายนะครับเพราะว่าเพิ่งจะลงแข่งขันกันมานะครับเมื่อวันนี้และก็ยังมีระยะเวลาในการเตรียมทีมอีกมากเลยนะในนัดที่สองแต่ว่ามันเป็นนัดสำคัญไงนะครับถ้าหากว่าเราอยากจะเข้ารอบเลยเพียงแค่เราเก็บชัยชนะได้แค่นั้นก็เข้ารอบเรียบร้อยจบไปเลยนะครับถ้าหากว่าเสมอเนี่ยเดี๋ยวมันจะต้องมาวัดลูกได้เสียอีกนะครับก็ต้องไปดูลูกได้เสียเพราะฉะนั้นแล้วชนะสิงคโปร์ก็จบเรื่องจบราวไปเลยนั่นเองนะครับ relax relax สบายสบายนะครับในช่วงของการฝึกซ้อมตรงนี้ส่วนใครมีโปรแกรมการแข่งขันกับสโมสรเนี่ยโค้ชวังก็ได้ปล่อยไปนะครับหลังจากที่แข่งมาแล้วเนี่ยซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีนักเตะตัวหลักๆนะครับที่พูดคุยกันแล้วเนี่ยต้องกลับไปเล่นไทยลีกด้วยนั่นก็คือสามนักเตะประกอบไปด้วยอิกลาสสันหลนนะครับคือโชว์ฟอร์มได้ดีมากคือเขาใช้แน่นอนนะครับอิกลาสเนี่ยจะเล่นในวันเสาร์ที่หกธันวาคมนี้คนต่อมาก็คือคณะคำยกของเมืองทองอันนี้มีการพูดคุยกันชัดเจนว่าเป็นซูเปอร์บิ๊กแมตช์สำหรับเมืองทองแล้วก็ชลบุรีเอลกาซิโกเมืองไทยนั่นเองนะครับและก็คนสุดท้ายคือสิทธาบุญล่าของการท่าเรือแต่คาดว่าไปเล่นการท่าเรือเนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวหลักไงก็คือสามารถที่จะอาจลงสนามไปได้แล้วอาจจะไม่ได้ลงเก้าสิบนาทีคิดว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาใดๆถ้าหากว่าไม่มีอาการบาดเจ็บนั่นเองนะโปรแกรมของไทยลีกเนี่ยที่มันขึ้นมานะครับที่ต้องปล่อยตัวนักเตะของเราไปเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเนี่ยจะมีวันเสาร์นะครับแล้วก็วันที่ห้าด้วยวันศุกร์นะครับราชบุรีเจอสุโขทัยวันที่หกเนี่ยลำพูนระยองมีเสกสรรราตรีเสกสรรราตรีเนี่ยเล่นแน่นอนนะครับแต่มันพอหกแล้วเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดมีเวลาตั้งห้าวัน น่าจะกลับมาแคมป์ทีมชาติได้หลังจากเกมเจอกับลำพูนนี่แหละเสกสรรราตรีคืนทัพทีมชาติไทยนะครับอ่ะแล้วก็บุรีรัมย์เจอพลังการต้อนรับโค้ชเอ็กเลยนะเดือดแน่เมืองทองชลบุรีคณะคำยกก็ไปนะครับแล้วก็พีทีประจวบอิกลาสสันหล่นก็เล่นเนี่ยเล่นเล่นเกมนี้วันที่หกนะครับเจอกับอยุธยาแล้วก็วันที่เจ็ดครับทรูเจอเชียงรายนครราชสีมาเจอ บี จี นะครับก็เป็นวาริชชูทองก็ต้องเล่นเกมนี้ทั้งหมดเนี่ยเล่นอยู่ในสัปดาห์นี้หมดเลยนะครับแล้วก็สิทธาบุญล่าสังเกตได้ว่าจะมีทีมละคนคนคนนะครับการท่าเรือเจออุทัยพอเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเดินทางกลับเข้าแคมป์ทีมชาติไทยนะครับร่วมการฝึกซ้อมในวันที่แปดคนที่ไปสโมสรมาวันที่แปดเนี่ยจะพักสบายๆแล้วก็วันที่เก้ากับสิบเนี่ยมันก็จะเน้นของรูปแบบการเล่นและว่าจะเจอสิงคโปร์จะเล่นยังไงอาจจะไม่ได้หนักมากเพราะว่าร่างกายเนี่ยมันเตะทุกสามวันสี่วันนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาใดๆในการจัดทัพจัดตัวนั่นเองพอเสร็จแล้ว นะครับพอเล่นวันที่สิบเอ็ดเสร็จแล้วเนี่ยมันมีโปรแกรมรออยู่นะสิบสองเตะเลยแต่ว่าจะเป็นชลบุรีกับพลังการสิบสามก็เตะเป็นสุโขทัยโคราชเนี่ยไล่เรียงโปรแกรมตามนี้ส่วนมากจะไปเล่นอยู่วันที่สิบสี่เพราะฉะนั้นแล้วพอเจอกับสิงคโปร์เสร็จเราจะรู้ทันทีเลยถ้าเราเข้ารอบไปเนี่ยนะครับใครจะไปเล่นกับสโมสรบ้างนะครับแล้วรอบรองชนะเลิศเนี่ยใครจะมาได้บ้างเพราะว่าโปรแกรมมันก็ติดอีกเนี่ยคือถ้าดูโปรแกรมการแข่งขันนะในช้างศึกทีมชาติไทยเนี่ยนะครับรอบรองชนะเลิศมาเล่นกันสิบห้านะครับแต่โปรแกรมของเราเนี่ยมีทั้งสิบสี่ สิบห้าเอ่อมีสิบสี่ สิบหกโปรแกรมลีกของเราเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเข้ารอบรองจริงอาจจะนักเตะอาจจะขอมาใช้งานให้กับทีมชาติไทยตามนั้นนะถ้าเข้ารอบรองนะส่วนรอบชิงเตะสิบแปดโอ้โหโปรแกรมนี้ทับซ้อนกันสุดๆเลยนะครับมาดู line up ของทีมชาติไทยกันหน่อยดีกว่านะครับที่คาดว่าน่าจะจัดหนักจัดเต็มในเกมที่จะเจอกับทางด้านของสิงคโปร์เนี่ยนะครับคาดว่าผู้รักษาประตูยังไงก็ใช้เป็นสรวัตรโพสมันเกมแรกไม่ได้ถูกทดสอบอะไรใดๆเลยนะครับแล้วก็ได้ถูกเลือกใช้ลงเป็นตัวจริงเลยทันทีหลังจากหายจากอาการบาดเจ็บนะครับรวมไปถึงนะครับแนวรับสี่คนคาดว่าน่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอีกเช่นเคยนะครับถ้ามีก็อาจจะเป็นวาริชชูทองแต่ว่าตอนนี้พิชิตชัยเล่นได้ดีอาจจะยืนแบบนี้เลยก็ได้เป็นพลเอกมณีกรชานนท์ธรรมาชนพัฒน์บัวพันธ์พิชิตชัยเสียงกระโทกคือมันดีอยู่แล้วก็ไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าทางพิชิตชัยเนี่ยก็เดี๋ยวต้องดูว่าจะมีการเปลี่ยนไหมแต่ว่าเจ้าตัวเล่นดีกันในเกมแรกแต่ทางด้านของพลเอกมณีกรเนี่ยแหละโอ้โหโดนวิ่งโดนทะลุมาหลายรอบนะครับต้องมาโฟกัสกันหน่อยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่กับเกมที่ผ่านมากับทางด้านของพลเอกปกตินี่จะโชว์ฟอร์มดีกว่านี้พอสมควรแต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรผิดพลาดนะอ่ะขณะที่ตรงกลางตัวรับคาดว่าน่าจะได้ใช้ชุดใหญ่ชุดเต็มและจูดกลับมาแล้วจู๊ด เบลลิ่งเสกนะครับก็ คู่กับสิทธาบุญล่าคือเสกสรรเนี่ยต้องบอกเลยว่าเล่นในลีกอย่าเจ็บพอนะครับเพราะเดี๋ยวมาไม่ได้นะเดี๋ยวจะไปเหมือนนักเตะอินโดอย่างมาเซลิโนเฟอร์ดินานด์นะครับอ่ะแต่คิดว่าคู่กลางเนี่ยเสกสรร ราตรีสิทธาบุญล่าแล้วก็คาคณะคำยกมาแบบจัดเต็มต้องเข้ารอบนะครับถ้าหากว่าไปกักกักประมาทนี่ไม่ได้นะอาจจะเสียศูนย์ทางด้านซ้ายเป็นอีคลาสหน้าเป้าเป็นยศกรนะครับและขวาเนี่ยเป็นศิรภพคือจัดเต็มที่สุดในนัดนี้แน่นอนนะครับซึ่งถ้าไปดูคอลัมน์อย่างพี่บีบางประกงก็เขียนไว้นะครับว่าเหรียญทองเนี่ยมันไม่ไกลเกินเอื้อมการเปิดหัวเนี่ยเปิดได้อย่างเร้าใจสำหรับทีมชาติไทยไล่ถล่มตีมอขาดลอยนะครับน่าจะทำให้บรรยากาศของฟุตบอลไทยดูดีขึ้นในองค์รวมนะครับแต่ว่ายังวัดอะไรไม่ได้การได้เห็นภาพของนายกแป้งให้ความสำคัญกับชุดซีเกมนะครับก็ถือว่าสำคัญมีมอบเงินอัดฉีดมี มอบรางวัลให้กับนักกีฬาและที่สำคัญถ้าหากว่าได้แชมป์เนี่ยน้องๆได้อยู่แล้วมาเหรียญทองซีเกมสามแสนนะครับยังไม่รวมกับอัดฉีดด้วยนะคือเรียกได้ว่าถ้าทำความสำเร็จให้กับทัพทีมชาติไทยได้ก็รับกันไปจุกๆนะครับซึ่งเราเนี่ยเป็นเจ้าภาพทั้งที่เราเนี่ยนะครับห่างหายกับการเป็นแชมป์มาแปดปีนะครับแต่คราวนี้มาเล่นในบ้านเรามันจะพลาดได้อย่างไรนะครับซึ่งทางพี่บียังบอกว่าโค้ชวังเนี่ยก็เป็นโค้ชที่ใช่เหมือนกันนะครับน่าสนใจมากๆอาจจะไม่ใช่โค้ชที่เก่งที่สุดหรือเป็นกุนซือที่แฟนบอลจะปลื้มมากที่สุดแต่กับภารกิจในการล่าแชมป์ซีเกมหนนี้คิดว่าโค้ชวังเนี่ยแหละคือคนที่เหมาะสมที่สุดเพราะนอกจากฝีไม้ลายมือประสบการณ์ในการคุมทีมสโมสรแล้วเนี่ยก็ไม่เป็นสองรองใครในวงการและ connection พี่วังนี่สุดยอดและที่สำคัญบูบุญได้หมดนะครับอ่ะเดี๋ยวต้องมาตามดูแล้วกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วทีมชาติไทยในยุคนี้เนี่ยจะสามารถนำความสำเร็จมาสู่ช้างศึกของเราและคว้าเหรียญทองซีเกมได้หรือไม่นะครับอันนี้คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ ใครอยากได้ทาวน์โฮมสามชั้นดูทางนี้เลยนะครับพื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไปแป๊บเดียวถึงครับและต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับสามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลยและที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในทุกเดือนโดยไม่ต้องติดเองแบบนี้อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ